สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Nui Gril Channel พามาทำเมนูโรตีกรอบกรอบมากๆเลยไปดูวิธีทำกันเลยค่ะฝากกดติดตามด้วยนะวัตถุดิบแป้งขนมปังสองร้อยห้าสิบกรัมน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งส่วนสองช้อนชาเนยก้อนเล็กหนึ่งก้อนน้ำเปล่าหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตรขั้นตอนแรกเราจะร่อนแป้งขนมปังตามด้วยน้ำตาลทรายใส่ลงไปแล้วก็เกลือค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีจากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะใช้มือนวดให้จนหมดฝุ่นแป้งนะคะจะได้ก้อนแป้งแบบนี้เลยพักแป้งเป็นเวลาสิบห้านาทีแล้วนำมานวดต่ออีกห้านาทีแบ่งก้อนแป้งเป็นแปดก้อนแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆทาเนยเคลือบที่ตัวแป้งนะคะผิวแป้งจะได้ไม่แห้งค่ะพักแป้งยี่สิบนาทีค่ะจากนั้นลองใช้นิ้วกดที่ตัวแป้งถ้าแป้งไม่คืนตัวแปลว่าแป้งใช้ได้แล้วค่ะเราก็จะใช้มือกดแผ่นแป้งนะคะคลึงๆดึงๆเพื่อให้แผ่นแป้งขยายออกเป็นแผ่นบางๆค่ะจากนั้นเราจะยกแผ่นแป้งขึ้นนะคะแล้วก็จะม้วนให้เป็นทรงกลมค่ะก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะใช้มือกดก้อนแป้งให้เป็นแผ่นบางๆกลมๆแบบนี้นะคะหรือใครจะใช้ไม้ใช้ไม้รีดให้เป็นแผ่นบางๆก็ยิ่งดีเลยค่ะนำเนยนะคะหรือว่าน้ำมันมาทาที่ตัวแป้งบางๆก่อนนำไปทอดค่ะมาถึงขั้นตอนการทอดแล้วนะคะเราจะเปิดไฟกลางใช้น้ำมันนะคะพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็จะนำแผ่นแป้งลงไปทอดได้เลยแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะพอเริ่มสุกเราก็จะพลิกกลับด้านค่ะถ้าไฟแรงเกินไปนะคะสามารถปรับลดไฟได้เลยค่ะแผ่นแป้งของเรานะคะเมื่อสุกแล้วนะคะก็จะพองตัวกรอบแบบนี้เลยค่ะหน้าตาน่ารับประทานมากๆขั้นตอนสุดท้ายเราจะราดด้วยนมข้นหวานค่ะแล้วก็โรยน้ำตาลทรายใครชอบหวานมากหวานน้อยก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะกับเมนูโรตีกรอบเป็นไงคะเสียงกรอบมากๆเลยกลิ่นหอมน่ารับประทานนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Nui Gril Channel ด้วยนะคะแล้วมาคอยติดตามนะว่านุ้ยจะทำเมนูอะไรพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอีกขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย